はい どうも natzilla เดสสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ natzilla นะครับผมไม่เจอกันซะนานเลยจ้า <laughs> โอเค วันนี้เนี่ยเราก็มาสู่อีเวนต์ใหม่ของเกม Fate Grand Order อีเวนต์ Akihabara Explosion เมืองแห่งความหวังและเหล่ารูปปั้นแกะสลักที่จารึกด้วยความรัก โดยเริ่มมาเนี่ยก็เหมือนกับทุกทีที่ดาวินชีจังทำการเรียกเรามาแล้วก็บอกว่าเจอจุดแปรผันย่อยอีกแล้วจ้า ซึ่งรอบนี้เนี่ยจุดแปรผันที่เราเจอเนี่ยสถานที่นั้นก็คือเมืองโตเกียว และสถานที่นั้นไม่พอนะ มันคือเมือง akihabara เมืองแห่งความฝันของเหล่าโอตาคุทั้งหลายแหล่นั่นเองนะจ๊ะขณะโอซาคาเบะฮิเมะเนี่ยยังต้องกรีดร้องบอกว่าในที่สุดเราก็จะสามารถไปสู่ akihabara ที่แท้จริงได้สักทีหนึ่งจริงๆเราเคยไป akihabara มารอบหนึ่งแล้วแต่ว่าตอน collabo ของ Fate Requiem นะครับผมอันนั้นไม่ถือว่าเป็น akihabara ของโลกเรา มันคือโลกคู่ขนานกันเลยนะจ๊ะ แน่นอนเมื่อพูดถึง akihabara แล้วเนี่ยเอลิเซ่จังซึ่งเคยอยู่ที่ akihabara มาก่อนถึงแม้จะอยู่ต่างโลกก็ตาม ก็เลยเป็นอีกคนหนึ่งที่โดนเรียกมาเพื่อเข้าร่วมในการแก้ไขจุดแปรผันย่อยครั้งนี้ด้วย ตอนแรกก็คิดว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วอยู่ๆก็มีท่านจักรพรรดิเนโรโผล่มาบอกว่าเฮ้ยจะไปที่ akihabara กันใช่ไหมนั่นน่ะเป็นเมืองแห่งศิลปะและก็เสียงเพลงไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นตัวฉันก็สมควรที่จะไปด้วย ไม่พอนะนายยังบอกว่าทำการเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ที่นั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทำให้ดาวินชีเนี่ยก็ถึงกับ นั่นสิจะว่าไปแล้วมีการตรวจพบว่ามีคนที่แอบเลชิปไปก่อน โดยที่ใช้ staff บางกลุ่มที่มีรสนิยมพิเศษสงสัยมูนิเอลนี่น่าจะมีเอี่ยวด้วยแต่ไม่ได้พูดถึงนะ ก็โดยสรุปแล้วคนที่จะทำการแก้ไขจุดแปรผันในครั้งนี้นั้นก็มีตัวเรามาชูจังที่มาร่วมด้วยในครั้งนี้โอซาคาเบะกิเมะเอดิเซ่จังและก็จักรพรรดิเนโรนั่นเอง เมื่อมาถึงแล้วพวกเราเนี่ยก็ตกเป็นเป้าความสนใจของคนในเมือง ตอนแรกก็คิดว่าแต่งตัวเหมือนกับคอสเพลย์คนก็เลยมาสนใจหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แต่เป็นเพราะท่านจักรพรรดิเนโรคนนี้เนี่ยใช้อำนาจทุกอย่างที่ตัวเองมีเนี่ยทำการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเองเอามาขยายอยู่ในทั่ว akihabara เป็นทั้งอนิเมะเป็นทั้ง figure เป็นทั้งหนังสือการ์ตูนทำให้คอนเทนต์ของจักรพรรดิเนโรเนี่ยกลายเป็นแบบฮิตคอนเทนต์สุดๆของเมือง akihabara ที่จุดแปรผันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย แถมยังทำหน้าสุดมั่นใจแล้วก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมล่ะทำอะไรลงไปท่านจักรพรรดิแล้วก็ทำการชวนพวกเราไปที่หน้าสถานีรถไฟโดยที่บอกว่าได้ทำการว่าจ้างนักทำตุ๊กตาฝีมือชั้นเซียน เพื่อทำตุ๊กตาของตัวเองขนาดเท่าตัวจริงขึ้นมาตั้งอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟนั่นเองโถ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  แต่เรื่องที่น่าตกใจนั่นก็คือเมื่อไปถึงที่หน้าสถานีรถไฟแล้วไม่มีตุ๊กตาขนาดเท่าตัวจริงของเนโรตั้งอยู่ที่นั่น แต่มีเนโรอีกคนหนึ่งที่ปรากฏตัวอยู่บนหน้าจอทีวีขนาดยักษ์ นั่นคืออากิบะเนโรไอดอลท้องถิ่น official ของ akihabara นั่นเอง Wait what เมื่อเรามาทำการสอบถามคนที่อยู่ในเมืองนี้ เราก็พบว่าเนโรที่อยู่ในทีวีขนาดยักษ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือตุ๊กตาตัวเดียวกันกับที่อยู่ที่หน้าสถานีนั่นเอง แต่ว่าได้รับการเสกชีวิตเข้ามาที่ตัวของตุ๊กตาโดยราชาฟิกเกอร์ โดยที่นอกจากอากิบะเนโรแล้วก็มีตุ๊กตามากมายที่มีชีวิตเดินไปมาอยู่ที่เมืองอากิบะแห่งนี้ณตอนนี้ โดยที่เหล่าผู้คนที่มารวมตัวกันณที่นี้เนี่ยก็มีความฝันว่าอยากจะเห็นตุ๊กตาของตัวเองเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยพลังของราชาฟิกเกอร์ที่อยู่ที่เมืองนี้ และทำการเรียกตัวเองว่าวิสเมนหรือว่าผู้ที่อธิษฐานนั่นเอง พูดซะหรูหราจริงๆก็คือโอตาคุฟิกเกอร์นั่นแหละ พวกเราที่สามารถจับปฏิกิริยาของเซอร์วานได้ ก็คิดว่าเซอร์วานตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้เกี่ยวข้องกับจุดแปรผันนี้ หรือว่าราชาฟิกเกอร์ และคนที่อยู่ต่อหน้าเรานั้นก็คือเฟมอาร์มเกอร์ผมสีขาวไม่ใช่ละ แต่ว่าเป็นกาลาเทีย ฟิกเกอร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่โดนแกะสลักโดยราชาพิกมาเลียน และโดนมอบชีวิตให้โดย เทพีอโพไดนั่นเอง ถ้าเกิดใครเคยเล่นจนถึงบทโอลิมปัสเนี่ยน่าจะเคยเจอนางมาก่อนแล้ว โดยที่นางเองเนี่ยก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่นี่ แต่เมื่อนางได้ยินเรื่องของราชาฟิกเกอร์ที่สามารถมอบชีวิตให้แก่ตุ๊กตาได้แล้ว ก็คิดว่าราชาฟิกเกอร์คนนั้นน่ะอาจจะเป็นราชาพิกมาเลียน คนรักของตัวเองก็ได้ จึงมาร่วมเดินทางกับพวกเราเพื่อทำการพิสูจน์ว่าราชาฟิกเกอร์คนนั้นน่ะคือราชาพิกมาเลียนคนนั้นจริงๆหรือไม่ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ชุดที่เหมือนกับชุดว่ายน้ำของกาลาเทียนั้นน่ะโดนคัดสรรโดยราชาพิกมาเลียน ไอ้เจ้านี่รสนิยมไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ย และด้วยความที่ตัวนางเนี่ยเป็นตุ๊กตามาก่อน หรือก็จริงๆคือรูปปั้นมาก่อนนั่นเองก็ไม่รู้ทำไมนะก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับรูปปั้นหรือว่าตุ๊กตาพวกฟิกเกอร์ ผลงานฟิกเกอร์ที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันนี้เป็นพิเศษเลย กลายเป็นโอตาคุฟิกเกอร์เฉย และเราก็มาถึงสถานที่ที่ราชาฟิกเกอร์อยู่นั่นก็คืออากิบะทาวเวอร์นั่นเอง ไม่ใช่อ่ะ นี่ไม่ใช่ akihabara ที่ยีไหมอยากไปสักหน่อยนึง มา อันนี้เนี่ยเอาต้นแบบมาจากตึก Radio Tower ที่อยู่หน้าสถานี JR akihabara นะครับผม แล้วก็ของจริงเนี่ยมันไม่ได้สูงถึงขนาดนี้นะ เพียงแต่ว่าการที่จะเข้าสู่ตึกอันนี้ได้นั้นน่ะมันไม่ได้เข้าได้ง่ายๆ จากที่อากิบะการ์ดหรือว่ายามประจำอากิบะได้กล่าวออกมานั้นก็คือเลเวลในการช้อปปิ้งอยู่ในตึกอันนี้เนี่ยมันสูงมากเลเวลการช้อปปิ้งคืออะไรฟะ การช้อปปิ้งในนี้เนี่ยมันไม่ใช่การละเล่น มันคือสงคราม เขาไม่ get หรอ อย่างคนพวกนี้เนี่ยก็คือคนที่เข้าไปช้อปปิ้งอยู่ในตึกอันนี้ แล้วก็ต้องออกมาเรียกรถพยาบาลเพื่อทำการรักษากันเลยทีเดียว มันโหดอะไรกันขนาดนั้นฟะ อาคิบะกาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะช้อปปิ้งที่นี่แล้วก็นะอ่ะเอาไอ้นี่ไป วิสเมนการ์ดมันคือบัตรสะสมแต้มให้ไปทำการช้อปปิ้งอยู่ในแต่ละร้านของที่ akihabara มาซะเพื่อทำการยืนยันว่าตัวเราเนี่ยเป็นนักช้อปปิ้งที่มีเลเวลสูงพอที่จะสามารถช้อปปิ้งภายใน akihabara ทาวเวอร์อันนี้ได้นั่นเองซึ่งตอนแรกพวกเราเนี่ยก็ไม่คิดจะเสียเวลาทำการไปช้อปปิ้งแต่ละร้านเพื่อที่จะสามารถเข้าไปสู่ตึกได้จึงคิดจะทำการบุกเข้าไปเลยแต่ศัตรูเนี่ยมันโผล่มาจำนวนมากมากเกินไปจนพวกเราเนี่ยไม่สามารถบุกเข้าไปข้างในได้ และตัวของอากิบะเนโรหรือว่าตุ๊กตาของเนโรจังที่โดนเสกให้มีชีวิตขึ้นมานั้นน่ะก็มาเตือนพวกเราว่าวิสเมนหน้าใหม่เนี่ยมาทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะต้องรู้จักรักษากฎสิยิ่งการใช้กำลังเนี่ยมันไม่ถูกนะจ๊ะนะ เอื้อกน่ารักน่ารักเกินไปแล้วน่ารักขนาดที่ว่าตัวของเนโร original เนี่ยยังรู้สึกว่ามันน่ารักอะไรกันได้ถึงขนาดนี้เนี่ยจ้ะซึ่งตัวของอากิบะเนโรเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะมาหักห้ามอะไรพวกเราหรอกนะถ้าเกิดทำตามกฎรักษากฎแล้วก็ไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ตึกนี้ได้นั่นเองแต่ถึงแม้ว่าจะแอบพูดเบาๆกับตัวเองต่อหน้ากาลาเทียว่าไม่มาเนี่ยน่าจะดีกว่านะเอ๊ะสองคนนี้มีอะไรกันหรือเปล่าตัวเราจึงไม่มีวิธีการอื่นจึงจำเป็นต้องเลือกวิธีการปกติหรือก็คือไปทำการช้อปปิ้งในแต่ละร้านเพื่อสะสมแต้มเพื่อที่จะสามารถเข้ามาสู่ตึกนี้ได้นั่นเองโดยที่โอซาคาเบะฮิเมะเนี่ยก็เตือนว่าเฮ้ยการช้อปปิ้งใน akihabara เนี่ยมันต้องใช้แรงมากเลยนะไม่สามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้ต้องใช้กองกำลังของคานเดียทั้งหมดเนี่ยเพื่อทำการช้อปปิ้งที่นี่หรือก็คือเข้าสู่ระบบของเกมนี้ที่ว่าพอเล่นผ่านด่านหนึ่งแล้วต้องพักตัวละครก่อนนั่นเองนะจ๊ะอ๋อแล้วก็ในแต่ละร้านเนี่ยบางทีก็จะมี bonus point พิเศษหรือก็คือทุกๆ10ร้านที่เราเล่นเนี่ยจะมีอีเวนต์ซึ่งเป็นการเก็บ point พิเศษนั่นเองที่ร้านที่10เนี่ยก็มีการประกวดต่อโมเดล figure จะเป็นพราโมจะเป็นอะไรก็ได้เอามาประกวดว่าผลงานของใครเนี่ยสวยงามที่สุดซึ่งตัวของโอดิซุสเนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาแล้วก็ให้พราโมหุ่นยนต์มาการพาใช่ไหมกันพราโดยที่มันบอกว่าก็รู้สึกว่าพราโมหุ่นยนต์อันนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันกับม้าไม้ของฉันเป็นอย่างดีนะกันพราสินะยูนิคอร์นกันดั้มสินะ และด้วยการโชว์ฝีมือสุดเทพของกาลาเทียทั้งที่ตัวเองเป็นรูปปั้นแท้ๆแต่ดันมีฝีมือในการปั้นรูปปั้นที่เก่งกาจมากทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่ามันไม่ได้แค่ยอดเยี่ยมสวยงามอย่างเดียวเท่านั้น หุ่นยนต์มันเคลื่อนไหวได้ด้วยเฉย เธออันนี้มันทำออกมาได้ยังไงกันน่ะทำออกมาได้ยังไงเหรอคะแน่นอนสิคะ ความรักค่ะอึ้งเลยละสิ <laughs> ก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถได้รับรางวัลชนะเลิศในที่ร้านที่10นี้ได้สำเร็จนั่นเองโดยที่เธอเนี่ยทำการอธิบายเพิ่มเติมมาว่าเธอน่ะก็เหมือนกับราชาพิกมาเลียนที่สามารถ ทำให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยพลังแห่งความรัก เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าพวกตุ๊กตาจำนวนมากที่เดินไปมาอยู่ทั่ว akihabara ในตอนนี้เนี่ยตัวเธอน่ะไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้หรอกนะทำให้มีชีวิตเคลื่อนไหวกันได้แบบนั้น ก็เลยคิดว่าคนที่ทำสิ่งนั้นออกมาเนี่ยอาจจะเป็นราชาพิกมาเลียนที่อยู่ที่หอคอย akihabara ทาวเวอร์ก็ได้ และที่ร้านที่ 20 นั้นก็คือ game center พวกเราเนี่ยก็มาทำการร่วมการแข่งขันเกมนั่นเอง โดยที่คนที่จะมาทำการแข่งในรอบนี้เนี่ยก็เป็น 3 เกมเมอร์แห่งคานเดีย โทโมเอะโกเซน จินาโกะ และก็โอซาคาเบะฮิเมะ ซึ่งตอนแรกโทโมเอะโกเซนแล้วก็จินาโกะจังเนี่ยไม่สามารถปล่อยพลังออกมาได้เต็มที่ด้วยความที่ว่ามีคนจำนวนมากนะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยประหม่าไปเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะจินาโกะจังเนี่ยตัวแข็งไปเลยจ้า ก็เป็นฮิคิโคโมรินี่นาออกมาข้างนอกก็ตายสิ แต่ว่าด้วยความร่วมมือของกาลาเทียจังทำการมาปรับแต่ง รูปปั้นกาเนชาหรือว่าพระพิฆเนศของจินาโกะจังทำให้ส่วนมือเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ปกติ และด้วยการที่อยู่ในตัวของรูปปั้นนั้นทำให้ตัวเธอเนี่ยไม่รู้สึกประหม่า และทางฝั่งของโทโมเอะจังที่ทำการใส่แว่น VR เพื่อเอาจริงทำให้ทั้ง3คนสามารถชนะการแข่งขันเกมไปได้อย่างงดงาม และที่ร้านที่ 30 เนี่ยก็เป็น maid cafe โดยทำการแข่งขันเพื่อทำการรับรองลูกค้า โดยทางฝั่งเราเนี่ยก็มีทามาโมแคท อาเทเรียอันเทอร์ แล้วก็เดออน มาทำการแข่งขันในช่วงแรก แต่ก็ยังไม่สามารถสู้พลังของ maid ที่แท้จริงที่อยู่ที่ร้านแห่งนี้ได้ เราจึงจำเป็นต้องทำการเรียกตัวช่วยเพิ่มเติม โดยตอนแรกเนี่ยเราก็ทำการเรียกปรมาจารย์การรับรองแขกแห่งโรงเตี๊ยม หรือก็คือเบนนี่เอมาจังมาเพื่อทำการมาแข่งขัน แต่โดยความที่ว่าเธอเป็นเด็กมากเกินไปผิดกฎหมายแรงงานจึงไม่สามารถเข้าแข่งได้ เราจึงจำเป็นต้องมาเลือก choice เพิ่มเติมโดยที่เราเนี่ยมี 3 ตัวเลือก 1. บูติก้าซังที่เต็มไปด้วยความเป็นแม่ 2. นักบิดผมดำที่ทำสายตาซาดิสแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็บิดซะเลยเนี่ยทำให้ลูกค้าถูกใจ 3. กาเลเทียซังที่รู้สึกถึง potential ของตัวเธอด้วยอาหารแกะสลักจากแอปเปิลที่งดงามและการรับรองแขกที่ดูหยิ่งไม่ได้ทำการรับรองแขกสักเท่าไหร่นั้นทำให้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าเลือกคนไหนออกมาก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถได้รับชัยชนะมานั่นเอง โดยที่ร้านนี้เนี่ยทำให้เราได้รับข้อมูลใหม่มาเพิ่มเติมว่าพวกตุ๊กตาที่เดินไปมาอยู่ที่ akihabara ในตอนนี้นั้นน่ะส่วนใหญ่เป็นตุ๊กตาที่โดนแกะสลักโดยราชาฟิกเกอร์ที่อยู่ที่หอคอย akihabara แล้วก็โดนทำให้มีชีวิตและโดนส่งออกมานั่นเอง ส่วนคนที่เอาตุ๊กตามาแล้วก็หวังว่าจะให้ราชาฟิกเกอร์เนี่ยเสกให้มีชีวิตขึ้นมานั้นน่ะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ทำออกมาได้ยากมาก และในร้านต่อมาร้านที่ 40 นั้นเป็นสวนสวรรค์สำหรับโอซาคาเบะฮิเมะ เพราะว่าเป็นร้านขายโดจินนั่นเอง background นี้มีความลงทุนสุดๆเพราะว่าทำการฝากให้อาจารย์หลายๆคนช่วยวาดรูปให้กันเลยทีเดียว แล้วก็ที่ร้านนี้นั้นน่ะเงื่อนไขในการได้ point พิเศษก็คือ การเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งทำให้เจ้าของร้านหรือว่าเซียนโดจินเนี่ยสามารถยอมรับได้แต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็เลือกคนที่จะสามารถเข้าแข่งได้เช่นกันโดยที่บอกว่าโอซาคาเบะฮิเมะเนี่ยเป็นคนที่เขียนหนังสืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาแรงใจไปเขียนหนังสือไม่ใช่มาเลือกหนังสือกำอดไปหนึ่งคนส่วนตัวเราแล้วก็มาชูจังเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าแข่งได้เช่นกันเพราะว่าลุงเนี่ยสามารถมองออกว่าเฮ้ยเจ้าเนี่ยผ่านลูปนรกหน้าร้อยมาหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอแล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยมาก่อนนี่นารู้ได้ไงฟะ ส่วนเอลิเซ่จังเนี่ยขอปฏิเสธเพราะว่านอกเหนือความเข้าใจของตัวเองทำให้คนที่สามารถเข้าร่วมการทดสอบนี้ได้นั้นน่ะก็เหลือเพียงแค่2คนนั่นก็คือเนโรจังและกาลาเทียจังนั่นเองโดยที่หนังสือโดจินที่ทั้งสองคนนั้นน่ะเลือกขึ้นมานั้นไม่ใช่ผลงานที่มีงานภาพที่สวยหรือว่าอะไรเลยแต่ว่ากาลาเทียบอกว่าสามารถรู้สึกได้ถึงความรักจากหนังสือโดจินเล่มนี้รู้อยู่แล้วงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่รู้บังเอิญสินะ ตัวข้าเป็นคนเขียนเองแหละเอ๊ะงานเขียนของลุงเองเหรอฟะและเราก็สามารถได้ point พิเศษจากร้านนี้ได้สำเร็จนั่นเองจ้า และร้านที่50เราก็มาอยู่ที่ร้านชิ้นส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีการแข่งขันในการสร้างอุปกรณ์ที่ดูน่าสนุกขึ้นมากับเจ้าของร้านซึ่งร้านแนวนี้น่ะนักประดิษฐ์ของคานเดียเนี่ยไม่มีทางที่จะปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอนดูแต่ละตัวนี้สิ เอดิสันเทสลาโมเรียตี้อาวิเกบอนเฉินกงเอ๊ะเฉินกงเดี๋ยวนะระเบิดไหมเนี่ย และแน่นอนด้วยความสามารถของอัจฉริยะพวกนี้เนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยสามารถได้แต้มมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแต่ว่าเอเลนาจังก็บอกว่าเหมือนกับทุกทีนั่นแหละอาละวาดจ้า เราเลยต้องมาจัดการกับผลงานที่อาละวาดออกมานั่นเอง ซึ่งจุดที่น่าสนใจที่ร้านนี้เนี่ยก็มีอันเทมิสที่บังเอิญผ่านมาและก็มีความสนใจในตัวของกาลาเทียเป็นพิเศษเพราะว่าอุปกรณ์ของกาลาเทียนั้นน่ะเป็นอุปกรณ์ของอาโฟไดต์ซึ่งเป็นเทพีของกรีกเช่นเดียวกันกับตัวของอันเทมิสนั่นเอง และในที่สุดพวกเราเนี่ยก็สามารถได้ point เพียงพอที่จะสามารถทำการปีน Akihabara Tower ได้สำเร็จซึ่งก่อนที่จะปีนเนี่ยอากิบะเนโรก็โผล่ตัวออกมาแล้วก็มาทำการเตือนตัวของกาลาเทียว่าไม่ปีนขึ้นไปเนี่ยน่าจะดีกว่านะถึงจะห้ามไม่ได้ก็ตาม โดยที่บอกว่าสิ่งที่เธอต้องการนั้นน่ะไม่ได้อยู่ที่นั่น และภายในตึกของ Akihabara Tower แห่งนี้เนี่ยก็มีวิสเมนขั้นสูงอยู่จำนวนมากเพียงแต่ว่าตึกอันนี้เนี่ยเมื่อทำการปีนขึ้นไปมันจะทำการยิ่งดูดพลังชีวิตของคนที่อยู่ข้างในนั้นดูน่ากลัวเนี่ยตัวของเราเนี่ยก็ยังสามารถทนได้อยู่ส่วนตัวของเซอร์วานเนี่ยตัวของดาวินชีจังก็กล่าวว่าถึงแม้จะออกแรงเต็มที่เนี่ยก็คงจะไม่หายไปหรอกนะเพียงแต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เข้ากับระบบของอีเวนต์นี้กันเลยทีเดียวและที่ชั้นที่10ของตึกนี้เราก็มาเจอกับหนวดดำโดยที่ตัวเขาเนี่ยทำการแบกกล่องใส่ figure ที่ตัวเองรักทั้ง7ตัวเอาไว้อยู่ที่ข้างหลังแล้วก็ตั้งเป้าที่จะไปหาราชา figure เพื่อที่จะทำการเสกพวก figure เหล่านี้เนี่ยให้มีชีวิตขึ้นมาแอบโลภมากเลยเนี่ยแต่ว่าด้วยความรักแล้วไม่สามารถเลือกได้ดู ซึ่งตัวเราเนี่ยก็ไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้เพราะว่าหอคอยแห่งนี้เนี่ยมันมีราชาฟิกเกอร์ที่ทำการดูดพลังชีวิตของคนที่พยายามจะปีนหอคอยนี้อยู่จึงได้ทำการเติมหนวดดำแต่ถึงแม้จะฆ่าทิ้งได้แต่ก็ไม่ตายเพราะว่าหนวดดำนั้นมี skill กัดอยู่ และชั้นที่ 20 เนี่ยเราก็มาเจอกับคู่จิตรกรระดับโลกโกจังและก็โฮคุไซจังโดยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่ทำการช้อปปิ้งซื้อของเท่านั้นแต่ว่าด้วยจิตวิญญาณของศิลปินแล้วอยากจะมาเจอกับคนที่สามารถปั้นตุ๊กตาแล้วก็มอบชีวิตให้กับมันได้ เราเลยต้องต่อสู้เพื่อทำการไล่พวกเขาเนี่ยกลับไปที่คานเดียก่อนโดยที่ก่อนจะกลับไปเนี่ยโกจังก็ขอดูกาลาเทียชัดๆอีกทีหนึ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยและก็ตัวของโฮคุไซจังเนี่ยสามารถสังเกตได้ว่าคนที่ทำการปั้นกาลาเทียจังและคนที่ทำการปั้นพวกตุ๊กตาที่มีชีวิตอยู่ในเมืองนี้นั้นน่ะดูเหมือนว่าจะเป็นคนละคนกันแต่ว่าไม่ได้บอกเรานะ และในชั้นที่ 30 นี้เนี่ยเราก็มาเจอกับมีเดียจังซึ่งมีเดียจังเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการว่าจ้างจากนีโรให้มาทำการปั้นตุ๊กตาเนโรบรายหรือที่กลายเป็นอากิบะเนโรในตอนนี้ขึ้นมานั่นเองโดยมีเดียเนี่ยก็บอกว่าที่มาที่นี่เนี่ยก็มาหาราชาฟิกเกอร์เพราะว่ามันบังอาจสิ้นดีที่มาทำการใส่ชีวิตใส่ผลงานของตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอยากจะทำการดูการสร้างผลงานใกล้ๆจะได้สามารถทำการขโมยวิชาของมันได้เดี๋ยวหล่อน ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ว่าจะเอามีเดียไปด้วยนะแต่ไม่รู้ทำไมมีเดียอยู่ๆก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ถือไม้เท้าขึ้นมาจะทำการต่อสู้กับพวกเราพอทำการต่อสู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยมีเดียก็รู้สึกตัวขึ้นมาว่าอ๋อที่รู้สึกหงุดหงิดเนี่ยก็เพราะว่าตัวของกาลาเทียนี่แหละเพราะว่ากาลาเทียเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเทพีอโพไดซึ่งอโพไดเนี่ยเป็นตัวการที่อยู่เบื้องหลังที่ทำการสั่งการเอลอสให้ทำให้ตัวของมีเดียเนี่ยไปหลงรักกับเจสันทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยพังทลายจนจบสิ้น อันนี้มันแบบความแค้นแบบโอ้โหอ้อมมาไกลเหลือเกินคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวของกาลาเทียโดยตรงเลยแม้แต่น้อย แล้วก็บอกให้พวกเราเนี่ยสามารถไปก่อนได้เลยโดยที่ตัวของเธอเนี่ยก็มีเรื่องค้างคาใจเนื่องจากว่าตัวเธอเนี่ยเป็นโมเดลเลอร์ชั้นเซียนจึงสามารถมองออกได้ว่าตัวของกาลาเทียเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีร่องรอยที่โดนซ่อมแซมอยู่สายตาโมเดลเลอร์ช่างไม่ธรรมดา และที่ชั้นที่ 40 นี้ตัวของอากิบัตเนโรก็ปรากฏตัวออกมาเพื่อมาทำการขัดขวางพวกเราโดยที่ปกติแล้วตัวเธอเนี่ยจะพูดสไตล์แบบไอดอลจ้าจ๋าน่ารักตลอดเวลาแต่อยู่ๆเธอก็เข้าสู่โหมดที่เอาจริงเอาจังแล้วก็บอกกับเราว่า ราชาพิกมาเลียนนั้นน่ะไม่ได้อยู่บนชั้นบนสุดนี้หรอกเธอน่ะไม่จำเป็นต้องไปเหมือนว่าจะต้องการที่จะทำการห้ามกาลาเทียไม่ให้ขึ้นไปที่ชั้นบนสุดให้ได้ถึงขนาดเอาไอ้พวกแฟนคลับเนี่ยมาทำการต่อสู้กับพวกเราด้วยอีกต่างหากและสุดท้ายแล้วตัวเธอก็ไม่สามารถหักห้ามพวกเราได้โดยที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยตัวเขาน่ะไม่สามารถทำลายตัวของกาลาเทียได้เอ๊ะทำไมแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเธอไม่มาเนี่ยจะมีความสุขมากกว่านะอาจจะสามารถทำให้ความหวังของตัวเองเนี่ยเป็นจริงภายหลังได้ด้วยนะก่อนที่จะลาจากไป และในที่สุดเราก็มาถึงที่ชั้นสุดท้ายของหอคอย akihabara ซึ่งข้างบนนั้นน่ะก็มีรูปปั้นแกะสลักอยู่มากมาย และคนที่รอเราอยู่ที่นั่นนั้นน่ะก็คือตัวของกาลาเทียอีกคนหนึ่ง หลังจากนี้เนี่ยจะซับซ้อนนิดนึงนะ เริ่มต้นมีกาลาเทียหนึ่งคนปรากฏตัวที่จุดแปรผันนี้สามารถเก็บจอกศักดิ์สิทธิ์ได้ ตัวของกาลาเทียเนี่ยก็มีความปรารถนาที่จะได้เจอกันกับราชาพิกมาเลียนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าความเป็นไปได้นั้นน่ะมันต่ำมาก ดังนั้นเธอจึงเกิดไอเดียที่ว่างั้นก็ทำการแกะสลักไอ้เจ้าจอกศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนี่ยให้กลายเป็นราชาพิกมาเลียนขึ้นมา และทำให้ราชาพิกมาเลียนที่โดนแกะสลักออกมานั้นน่ะกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าการที่จะทำการแกะสลักเลยทันทีเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากเกินไป ดังนั้นขั้นต้นต้องทำการทดสอบโดยการทำการแกะสลักตัวเองขึ้นมาก่อน เพราะว่าเป็นรูปทรงที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยมากที่สุด หลังจากที่ทำการแกะสลักเสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้ตัวเธอรู้สึกตัวว่าโดยพลังของจอกศักดิ์สิทธิ์ก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้รูปปั้นพิกมาเลียนสามารถมีชีวิตกลายเป็นมนุษย์ได้ เธอจึงจำเป็นต้องหาพลังงานอย่างอื่นมา นั่นก็คือพลังงานความรักพลังงานชีวิตของคนที่มารวมตัวกันอยู่ที่ตึก akihabara แห่งนี้นั่นเอง นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตึกอันนี้เนี่ยทำการดูดพลังชีวิตของผู้คน เพียงแต่ว่าหลังจากที่ตัวของกาลาเทียเนี่ยทำการแกะสลักรูปปั้นตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกตัวว่าร่างกายของตัวเองเนี่ยมีรอยแตก น่าจะเป็นผลกระทบจากการแกะสลักจอกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และตัวเธออาจจะไม่สามารถคงอยู่ได้อีกนาน เพื่อที่จะทำให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริง เธอจำเป็นต้องอยู่ต่อไป เธอจึงตัดสินใจว่าจะเอาหัวของตัวเองเนี่ยไปสลับกับหัวของรูปปั้นแกะสลักตัวเองที่ทำมาจากจอกศักดิ์สิทธิ์ทำให้ตัวของกาลาเทียเนี่ยแยกออกมาเป็น2คน กาลาเทียคนแรกที่มีสติขึ้นมาก่อน อยู่ในร่างกายที่โดนแกะสลักขึ้นมาจากจอกศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือราชาฟิกเกอร์ที่อยู่ต่อหน้าเรา ส่วนกาลาเทียที่อยู่กับตัวเรานั้น ก็คือกาลาเทียที่อยู่ในร่างกายที่ใกล้จะแตกสลาย และได้รับจิตใจขึ้นมาใหม่ แต่ว่าร่างกายของเธอนั้นก็ได้รับการซ่อมแซมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมถึงยังปล่อยให้มีกาลาเทียอยู่2คน ตัวของราชาฟิกเกอร์ก็กล่าวว่าก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดตัวฉันทำการแกะสลักจอกศักดิ์สิทธิ์หรือว่าร่างกายของตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นราชาพิกมาเลียนได้สำเร็จแล้ว แล้วก็จำเป็นต้องมีตัวฉันที่จะมีความรักต่อตัวของราชาพิกมาเลียนอยู่ นั่นก็คือตัวของกาลาเทียที่อยู่กับพวกเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยพลังแห่งความรักที่โดนดูดเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนรูปร่างของตัวของราชาฟิกเกอร์ให้กลายเป็นราชาพิกมาเลียนเนี่ยก็มีมากเพียงพอแล้ว ซึ่งเป็นพลังงานที่มหาศาลมากจนพวกเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ถ้ามาทำอะไรลงไปเนี่ยอาจจะทำให้ตึกอันนี้เนี่ยระเบิดหายไปเลยก็ได้ หลังจากที่ราชาฟิกเกอร์เนี่ยทำการอธิบายมาอย่างยาวเหยียดมา กก็ถึงโอเลโน turn เริ่มต้นจากท่านจักรพรรดิเนโรก่อน ท่านได้กล่าวว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นมันไม่ถูกต้องลองคิดดูสิ ราชาพิกมาเลียนเนี่ยมันอยากจะให้เจ้ากลายเป็นมนุษย์เลยทำการแกะสลักเจ้าขึ้นมางั้นเหรอไม่ใช่เขาเนี่ยเพราะรักในตัวเจ้าจึงแกะสลักเจ้าออกมาและในที่สุดก็กลายเป็นมนุษย์อันนี้เนี่ยขั้นตอนมันไม่ถูกต้องและตัวของกาลาเทียที่อยู่กับฝั่งเราเนี่ยหลังจากได้ฟังคำพูดของราชาเนโรแล้วเนี่ยก็สามารถคิดขึ้นมาได้แล้วก็บอกว่าลองคิดดูสิราชาพิกมาเลียนน่ะเป็นคนที่ใจดีมากนะถ้าเกิดเจ้าเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นเพื่อที่จะได้ความรักขึ้นมาทำให้เกิดราชาพิกมาเลียนขึ้นมาสำเร็จได้เนี่ยน่าจะทำให้ตัวเขาเนี่ยเศร้าใจเป็นอย่างแน่แท้ถ้าเกิดจะใช้ความรักเนี่ยสมควรที่จะใช้ความรักของตัวเองเท่านั้นไม่ใช่ทำให้คนอื่นลำบากเพื่อที่จะได้มันมาแต่ถึงตอนนี้เนี่ยจะเถียงอะไรไปก็ตามตัวของราชาฟิกเกอร์ก็บอกว่าเป็นเปล่าประโยชน์แล้วเพราะพวกเจ้าเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกับพลังงานที่อยู่ตรงนี้ได้หรอกนะ และในขณะที่พวกเราเนี่ยกำลังปวดกระบาลว่าจะทำยังไงดีคนที่ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเรานั้นก็คือมีเดียจังพร้อมกับแบกกระเป๋าของอีตาหนวดดำขึ้นมาด้วยเอามาทำไมฟะ ซึ่งตัวของมีเดียจังนี่ก็บอกว่าในเมื่อพลังงานมันเยอะมากเกินไปเนี่ยก็หาทางที่จะทำการถ่ายเทพลังงานนั้นน่ะมันคือพลังแห่งความรักที่จะทำการเปลี่ยนตุ๊กตาให้กลายเป็นมนุษย์ได้ใช่ไหมก็ใช้ figure ของไอ้เจ้าหนวดดำเนี่ยเพื่อทำให้กลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาจะได้ทำการถ่ายเทพลังงานจบแล้วแต่ทีนี้มีเดียจังก็บอกว่า พอมาเห็นของจริงปั๊บก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าตุ๊กตาแค่7ตัวที่ของไอ้เจ้าหนวดดำเนี่ยมันไม่เพียงพอนี่หว่าตอนที่กำลังจะหมดมุกว่าจะทำการแก้ไขยังไงดีต่ออาคิบะเนโรจังก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งป้าบาง กิบาโยจังไดโย แล้วก็ทำการเสนอแผนการว่าถ้าเกิดตุ๊กตาที่อยู่ที่นี่มันไม่เพียงพอแล้วก็นะก็แค่ทำการเตรียมตุ๊กตาให้มากขึ้นก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ทำการเปิดกล้องทำร้ายยิงไปที่หน้าจอใหญ่ของ akihabara ได้มีเดียจังเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยในการปรับแต่งอุปกรณ์โดยที่มีคำอธิบายว่า modeler เนี่ยก็จำเป็นต้องเก่งกาจในการถ่ายทำ diorama ด้วยจ้ะและเมื่อทำการถ่ายวิดีโอไลฟ์ออกไปเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้การเห็นนี่แหละก็จะสามารถกลายเป็นพาสในการส่งถ่ายพลังงานเวทมนต์ได้ด้วยขนาดนั้นเชียวและก็สามารถทำให้พลังงานที่มีอยู่อย่างมหาศาลนั้นโดนถ่ายออกไปสู่ข้างนอกทำให้พวกตุ๊กตาที่อยู่ในเมืองเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาได้ และราชาฟิกเกอร์ก็ยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองตัวของกาลาเทียเนี่ยก็บอกว่าความรู้สึกที่อยากจะเจอราชาพิกมาเลียนเนี่ยไม่ผิดหรอกแต่ว่าลำดับขั้นตอนในการทำเนี่ยมันผิดทีนี้เนี่ยคนที่จะสูญสลายหายไปเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ราชาฟิกเกอร์เท่านั้นแต่ว่าเป็นตัวของกาลาเทียด้วยเนื่องจากว่าร่างกายของกาลาเทียเนี่ยมันใกล้จะพังอยู่แล้วตามที่อธิบายมาจากที่ยาวเฟ้ยเมื่อสักครู่นี้และในตอนนี้เนี่ยตัวของกาลาเทียเนี่ยก็มีสายสัมพันธ์กับตัวพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีโอกาสที่ natzilla หรือว่าตัวของมาสเตอร์เนี่ยจะสามารถอัญเชิญกาลาเทียมาอยู่ที่คานเดียได้ก็บอกว่าเอาไว้พบกันใหม่แล้วกันนะ นั่นสิตัวเธอเนี่ยไม่ใช่ตัว limited ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการจะสามารถจะให้เจอตัวเธอหลุด pick up ในตู้ Berserker limited สักตู้หนึ่งเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่สูงมากนะจ๊ะ บ๊ายบาย หลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะจบลงด้วยดีแล้วก็เหลือเพียงแค่อากิบะเนโรที่จะมาทำการปิดไลฟ์ด้วยการบอกว่าตัวเองเนี่ยก็จะขอทำการจบการศึกษาแล้วนะแล้วก็พวกตุ๊กตาที่เคลื่อนไหวได้ในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะทำการหยุดเคลื่อนไหวทำไมทำร้ายจิตใจแฟนคลับถึงขนาดนี้ล่ะจ๊ะเธอ ทุกคนจนถึงตอนนี้ขอบคุณนะฮิวฮิว love love thank you หลังจากที่ทำร้ายจิตใจของแฟนคลับเสร็จเรียบร้อยมีเดก็สงสัยว่าเอ้ยอากิบะเนโรเนี่ยทำไมยังสามารถเคลื่อนไหวได้ล่ะเธอก็อ้างว่าสงสัยว่าเป็นตัวแรกมั้งก็เลยสามารถเคลื่อนไหวต่อได้ก่อนที่ตัวเธอเนี่ยจะทำการขอตัวจากตรงนี้ไปพวกเราที่ได้จอกศักดิ์สิทธิ์มาเป็นที่เรียบร้อยจบสิ้นภารกิจแล้วดาวินชีจังเนี่ยก็เลยบอกว่าจุดแปรผันนั้นน่าจะอยู่อีกสักพักหนึ่งนะพวกเธอก็ไปเดินเล่นไปก่อนก็ได้โอซาคาเบฮิเมะดีใจมากตัวของอากิบะเนโรที่มาอยู่ที่ดาดฟ้าก็นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าได้เห็นสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โอเคแล้วล่ะและอันเทมิสก็ปรากฏตัวขึ้นมาทักทายตัวเธอแล้วก็ทักว่าทำตัวร่าเริงอย่างนั้นต่อไปเนี่ยจะดีหรอทำไมหรอก็ตัวข้าจังน่ะ ตัวข้าจังเนี่ยเป็นผู้ที่คอยเชียร์ความฝันของทุกคนนี่นาลาลา กรี๊ด ใช่แล้วตัวจริงของอากิบะเนโรนั่นก็คือเทพีอโพไดนั่นเองเนื่องจากว่ากาลาเทียซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับอโพไดได้ใช้พลังอำนาจของจอกศักดิ์สิทธิ์ทำการสร้างชีวิตให้แก่ตุ๊กตาของจักรพรรดิโรมันที่มีการสืบสายเลือดออกมาจากอโพไดด้วยทำให้จะมีวิญญาณเทพมาสิงสถิตอยู่นั้นน่ะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแปลกเถิดซึ่งตัวของอโฟไดเนี่ยทำการซ่อนตัวคอยเฝ้าดูตัวของกาลาเทียเนื่องจากว่าตัวของกาลาเทียเนี่ยมีส่วนหนึ่งของอโฟไดอยู่ด้วยซึ่งตัวของอโฟไดก็จำไม่ได้หรอกว่าตัวเองทำอะไรไว้เมื่อก่อนนะก็คือเหมือนกับว่าตัวของกาลาเทียเนี่ยเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาแล้วจึงคอยเฝ้ามองสิ่งที่เธอคนนั้นทำอันเทมิสเนี่ยก็ตีความเหมือนกับว่าเพราะว่าเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันไงก็เลยมาคอยเฝ้าดูใช่ไหมล่ะประมาณนั้นอันเทมิสเนี่ยก็มาทักทายเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วก็ถามว่าจะคุยกันต่อไหมล่ะหรือว่าจะมาต่อยกันดีเดี๋ยวต่อยกันทำไมแล้วก็ถามว่ามีอะไรอยากจะฝากบอกกาลาเทียไหมล่ะเพราะว่าฉันเนี่ยจะกลับไปที่คานเดียใจเย็นกาลาเทียยังไม่อยู่ที่คานเดียเราแต่อโฟไดก็บอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าเด็กคนนั้นน่ะไม่ใช่เทพีอโฟไดแต่ว่าเป็นกาลาเทียต่างหากล่ะก่อนจะปั่นหัวอันเทมิสเล่นก่อนจะหายตัวไปโดยที่บอกว่างั้นก็ฝากสวัสดีแฟนรสนิยมแย่ๆของเธอแล้วกันนะ หาเขาออกจะเป็นดาริงที่สุดยอดนะเดี๋ยวจะทำการอธิบายเกี่ยวกับดาริงหลายวันเลย เอ้าหายไปแล้วพูดจาให้หงุดหงิดก่อนจะหายไปเนี่ยสมกับเป็นอโพไดจริงๆเลยนะแบบนี้ต้องรีบไปจูจีกับดาริงแล้วอะเซนเซอร์นอกใจพี่หมีโดนจับว่านอกใจอยู่เนี่ยตายแน่ลาก่อนพี่หมี และหลังจากที่กาลาเทียเนี่ยมาอยู่ที่คานเดียของเราแล้ว จริงๆยังไม่มานะ แต่ว่าในเกมถือว่ามาแล้ว ตัวของอันเทมิสเนี่ยก็ไปทักทายกาลาเทียอีกทีหนึ่ง พอเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยก็สามารถรู้สึกได้ว่าตัวของกาลาเทียเนี่ยมีชิ้นส่วนของอโฟไดต์อยู่จริง น่าจะเป็นอโฟไดต์ยูราเนีย แล้วก็มีประเด็นให้คิดเล่นว่าตกลงความรักของกาลาเทียเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงไหน จากชิ้นส่วนของอโฟไดต์มาอยู่ในรูปปั้นหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปปั้นเนี่ยมีจิตใจอยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็ได้รับพลังจากชิ้นส่วนของอโฟไดต์เนี่ยทำการชุบเลี้ยงและทำให้เกิดมีชีวิตขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม มันก็ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญหรอก แล้วก็มาคิดเรื่องที่ว่าทำไมระหว่าง ราชาฟิกเกอร์และก็กาลาเทีย จากไอ้จุดแปรผันที่ผ่านมาเนี่ยอโฟไดต์ถึงเลือกที่จะมาช่วยฝั่งของกาลาเทียแทน นั่นน่ะก็เป็นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรือว่าเป็นรูปปั้นก็ตามนะ ผู้หญิงที่มีความรักเนี่ยสมควรที่จะหัวเราะด้วยความสุขนั่นเอง และตัวของอันเทมิสเนี่ยก็แอบเชียร์อยากจะให้ตัวของกาลาเทียเนี่ยได้สามารถเจอกับความรักของตัวเองหรือก็คือราชาพิกมาเลียนได้ในสักวันหนึ่ง แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับอีเวนต์ไต่หอประจำปี 2021 ของเกม Fate Grand Order Akihabara Explosion นี่แหละ ความรักของรูปปั้นนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับวิดีโอในครั้งนี้นะครับ ผมก็เอาไว้เจอกันในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ